วิธีการนะครับว่าการ add ที่สมมติว่าเราไม่มีจอนะครับของ Pixel ทีนี้เครื่องบันทึกเราออนไลน์อยู่แล้วนะครับวงเล็บนะครับ เครื่องบันทึกออนไลน์อยู่แล้ว ทีนี้เราทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเข้าไปในกับตัว ทำการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตก่อนนะครับ โดยใช้ Wi-Fi ตัวเดียวกับตัวที่เครื่องบันทึกต่ออยู่นะครับ หลังจากนั้นให้กดเครื่องหมายบวกนะครับมุมบนขวามือครับ ให้กดคำว่าเพิ่มครับ ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ จะเจอคำว่า LAN Scan ครับตัวนี้ ให้กด LAN Scan ครับ ทีนี้จะมีรายการอุปกรณ์ขึ้นมานะครับแต่นี้ของผมจะเยอะหน่อยนะครับ ทีนี้รายการอุปกรณ์ขึ้นมาปั๊บทีนี้ทำไงต่อครับ กดไปชื่อที่ตัวเลข 10 หลักตัวนี้นะครับ นี่คือของผมนะครับ กดเสร็จแล้วครับ จะมีชื่ออุปกรณ์ชื่ออุปกรณ์นี้เราแล้วแต่เราตั้งครับ รหัสผ่านจะเป็นรหัสเดียวที่เข้ากับเครื่องบันทึกครับ จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ จะต้องใส่นะครับ ให้เป็นรหัสเดียวกับเครื่องบันทึกนะครับ สมมติว่าของผมไม่มีนะครับ อันนี้เรากดสมบูรณ์ได้เลยครับมุมบนขวามือนะครับ นี่ครับจะมีอุปกรณ์ขึ้นมาครับ อันนี้ถ้าขึ้นมาอย่างนี้ไม่ต้องตกใจนะครับให้กดติ๊กถูกนะครับ แล้วกดยืนยันครับ รอเขาแป๊บหนึ่งครับ แล้วกดเครื่องหมายเพลย์ครับ ประมาณนี้นะครับ